Trading Job.
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ สุดหรรษา ศุกร์สิ้นเดือนนะคะ มาดูกราฟวันนี้ณเวลา บ่ายโมง 13 นาที กราฟจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตีแนวกันก่อนเลย เล่นได้ก็เล่น เล่นไม่ได้ก็ไม่เล่นนะคะ เดี๋ยวดูกราฟกันก่อนนะคะ กราฟ EG นะคะ ใครยังไม่ได้เคลียร์แนวเก่านะคะ เข้ามาถึงเคลียร์แนวเก่าของเมื่อวานก่อนนะ อันนี้กราฟ กำลังปรับตัวขึ้นนะคะ แต่ว่า ขึ้นแบบมีความสวิงอยู่นะนี่ ความทิ้งไส้ด้วย กราฟก็ ดู เดี๋ยวต้องรอดูที่แนวอีกที เดี๋ยวเรามาตีแนวก่อนเนาะว่าวันนี้เขาจะเล่นกับแนวไหม แนวที่เราเห็นแนวแรกนะ ตอนนี้ปัจจุบันกราฟปัจจุบันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แนวต้านนะคะ ที่เราเห็นตรงโดจินี้นะคะ แล้ว ตีชิดที่ปลายไส้1เส้น เอาให้เป๊ะนะคะ แล้วก็ที่ชิดที่เนื้อต่ำสุดที่มี PA ก็ได้นะคะ1เส้นหรือตัวที่ทิ้งไป ซึ่งมีตอนนี้โดนกลับมาทดสอบแล้ว1รอบนะคะ เกิน10แท่งแน่นอน แต่โดนกลับมาทดสอบแล้ว แล้วก็โดนผลักกลับลงไปอีก มีความแข็งแรงอยู่นะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แนวรับนะ แนวรับปัจจุบันเราเอาแนวนี้มีความทิ้งไส้เยอะอยู่นะคะ มีความสวิงเลย เป็นแนวนี้นะ นี่แนวนี้ส่งกราฟขึ้นไปแข็งแรง กลับมาแข็งแรงนะ ก็โดนดีดกลับไปได้นะคะ มีความแข็งแรงทั้งคู่นะ ใช้ตัวนี้นะคะ จริงๆปัจจุบันอะเขาขึ้นมาถึงตรงนี้นะ ที่แรงซื้อเข้ามาถึงจนเป็นเนื้อนะ เราสามารถขยับขึ้นมาได้นะคะจ้ะแต่มันเป็นแนวกว้างเนาะ เก็บปลายไส้นะคะ โอ้โห อันนี้ต้อง กลับมาถึงอันเนี้ย พอเขาเป็นแนวซ้อนนะคะ เวลามีเจอแนวซ้อนนี่เราต้องดู การ reject เขาก่อนนะ ว่า reject ไปต่อหรือว่า reject อยู่ เดี๋ยวเรา แนวซ้อนนะ สีขาวเหมือนเดิม กระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวค่อยมาอีกทีนะ จริงๆอ่ะต้องตีเนื้อตรงนี้นะ เพราะว่าเนื้อเขาอยู่นี่ ชิดที่เนื้อสูงสุดถ้าเป็นแนวรับนะคะ ของแนวที่เราจะเล่นนะ แล้วก็ปลายไส้ต่ำสุด ของแนวที่เราเห็น ที่เราจะเล่นด้วย ตรงนี้ อันนี้ถ้าจะเล่นตาม PA แต่เขาอยู่กลางแนวอยู่นะ ตรงนี้มีแรงซื้อดีดเข้า ผลักขึ้น เนี่ย เขาลงมามีการรีเจ็คขึ้นไปนะ แสดงว่าตรงนี้มีแรงซื้อเยอะอยู่นะ เขาทิ้งไส้ไป ทิ้งไส้ไป ต้องดูอีกทีว่าแรงขายจะชนะแรงซื้อไหม เพราะแรงซื้อก็แท่งใหญ่ๆๆเลยนะ แรงซื้อดุนะ ถือว่าดุ ไป AU ต่อค่ะ แค่แนวเก่าค่ะ AU เทรนลง ชัดเจน แต่เป็นโดจิโดจิมากๆ ปัจจุบัน โดจินี้ก็น่าสนใจแต่เราไปรอข้างบนดีกว่า ตัวเลือกเยอะ ตัวเลือกเยอะ หมายถึงมีหลายคู่ เดี๋ยวรอให้ตีแนวเสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาจัดการ จ้องกันอีกทีว่าเราจะเล่นแนวไหนเนาะ อันนี้ตีไว้ก่อนเป็นเกริ่นนำ การเกริ่นนำเป็นคร่าวๆของแนวที่เราจะต้องเล็งนะคะ อันนั้นเป็นเส้นกิจนะคะ ที่ตีตรงนี้ที่แนวต้าน เส้นกิจสีเหลือง กระดิ่งแจ้งเตือน กระดิ่งแจ้งเตือนก็ต้องทำก่อนถึงนะ ไม่ใช่อยู่ที่เส้นพอดีนะ เส้นพอดีนี่ตั้งตัวกันไม่ทันเลยนะคะ แล้วก็มาที่แนวรับ แนวรับก็มีเส้นกิจอีกนั่นแหละ จัดมาที่เส้นกิจเลย สีเหลือง อ้าว EG แจ้งเตือนแล้ว ยังไง ยังตีแนวไม่เสร็จเลยอะแล้วก็ปลายไส้ต่ำสุดนะคะ กระดิ่งแจ้งเตือน ดูสิ จะถึงไหม หรือจะหยุดแค่เส้นกิจ เจอแรงเส้นกิจอยู่นะ แนวต้านนะคะ เขาจะมีแรงเทขายเนาะ ซึ่งแรงเทขาย อุ้ยตายแล้ว ทุกวันนี้จะพูดภาษาไทยไม่ถูกละ แรงเทขายจะเป็นสีแดง เราดูนะคะ ถ้าแท่งใหญ่ๆใหญ่ พอเราเข้าไปถึงโซนแล้วจะมีการทิ้งไส้ ทิ้งไส้แสดงว่าแรงขายยังมีอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ลงมาต่ำเรื่อยๆ แสดงว่าแรงซื้อก็แรงขายก็เทเข้าอยู่ โอ้โห ตอนนี้โดนดีดขึ้นไปละ แต่เรายังไม่ ตอนนี้เรายังไม่เห็นเลยนะว่าเขาเล่นกับแนวหรือเปล่าวันนี้ค่ะ แล้วเป็นวันศุกร์สิ้นเดือนด้วย มีความน่ากลัว <laughs> ลังเลละหนึ่ง ขอปลายไส้ ขึ้นไหม ขึ้นไหม อ้าว ขึ้นไหม ถึงไหมถึง อันนี้มีความน่ากลัวอยู่นะ อุ้ย reject ไม่ทันแล้ว พอดีเขายุบลงทีเดียวเลยเนาะเขาไม่ได้มี reject ให้เรา เพราะฉะนั้นไม่มี reject เราก็เล่นไม่ได้ แล้วหมดเวลาการเข้าแล้ว เดี๋ยวรอ ยังตีแนวไม่เสร็จเลย เพิ่งได้2คู่เอง EG กับ AU นะคะ ยังเหลืออีก 3-4 คู่ที่ยังจะต้องตีต่อเนาะ แต่ว่าขอดูก่อน ขอเล็งแนวก่อนว่า ยังไง อือหือ อือหือ ข้ามแนวนะคะ ปล่อยก่อน ไปตีแนวอื่นกันก่อนนะคะ EU เคลียร์แนวค่ะ ปัจจุบันกราฟอยู่ตรงนี้กำลัง reject อันนี้คือการ reject นะ เวลาเขาเจอ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะหาออเดอร์ ถ้าเข้าได้นะ จะหาออเดอร์ที่เป็นการ reject ให้ดูเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะหาแบบ ได้ชัดป่ะนะ หรือไว้ทำเป็น EP พิเศษดีกว่า จริงๆด้วย อันนี้ขอรวบแนวนะคะ รวบจากตรงนี้นะ จริงๆต้องรวบไส้ แต่เราเอาแค่ปลายไส้เขียวก่อนเนาะ ของโดจินี้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นรูปแบบของการลงของEvening Star นะคะ รูปแบบลงนะคะ เป็นรูปแบบ PA กลับตัว กลับอะกลับแน่ แต่ไม่รู้ว่ากลับกี่แท่ง เพราะเราเล่น1นาที ไม่รู้ว่าจะกลับเยอะหรือกลับน้อย อันนี้เราก็มาตีแนวขวาแนวซ้อนนะ สีขาวนะคะ เพราะว่าเป็นแนวกว้างที่เรารวบ เพราะว่าตรงนี้เขา แนวปลายไส้เขามีน้อยอะ่ะ เมื่อกี้อะไรเตือน อู้ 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 อุ้ย มี reject กลัวอย่างเดียวอะ่ะ กลัวทะลุ ศุกร์สิ้นเดือน น่าลุ้นเนาะ รอ เดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะ EU พี่ยังตีแนวไม่เสร็จ รอสักครู่ โอ้โห แนวในอดีตหาแนวรับ เจอไหมอ่ะ โอ้โห ไม่เจอนะคะ มุดโลกไปแล้ว กรณีที่เราหาแนวรับหรือว่าแนวต้านไม่เจอที่เราย้อนอดีตไปไกลแล้วเรายังหาไม่เจอ จะให้ดีเรารอให้เขาเซต แนวรับหรือแนวต้านใหม่ก่อนแล้วเราค่อยมาตีนะคะ ปล่อยก่อนนะ ลงอีกไหม ไม่ทันนะ ไม่ทันแล้ว มัวแต่โม้ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เรารอเดินหน้าได้ ดูไปก่อน เผื่อมีโอกาส เดี๋ยวมา ไปตีแนวกันต่อ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวรอให้เขาอะเซตตัวเป็นแนว แล้วก็ย้อนกลับลงมาทดสอบแนวใหม่อีกที แล้วเราค่อยมาตีเป็นแนวรับนะคะ กรณีแบบนี้เนาะ อย่าเพิ่งด่วนเล่น ถ้าจะเล่นก็คือรอให้เขากลับไปทดสอบแล้วเล่นที่แนวต้านนะคะ เราก็ค่อยลงมา ถ้าใครเล่นแนว PA ไม่เป็นเนาะ เล่นแบบว่ารูปแบบการลงระหว่างเทรนก็ให้รอที่แนว อันนี้จ๊อบคิดว่าถ้าเขาลงเนี่ยมาถึงเส้นกิจตรงเนี้ย เพราะว่าเส้นกิจตรงเนี้ยมี แท่ง ตรงนี้เล่นอยู่ซึ่งเป็นแนว รับเก่า ถ้าเขาขึ้นมาชนตรงนี้ก็เป็นแนวต้านใหม่ได้ ถ้ามี reject ตรงนี้ก็คือกดลงได้นะคะ แต่อันนี้เขามาไม่ถึงเนาะ ไม่ถึง เป็นแท่งใหญ่เนาะ ไปต่อค่ะ UJ ตีแนว ต้านไว้ก่อน แนวต้านก็เหมือนเดิม ปลายไส้สูงสุดนะคะ ถ้าแนวเบสิกจะตีที่นี่เนาะ อีกหนึ่งเส้นอะที่เนื้อจะตีตรงนี้ แต่เราเอาแนวคาลิเบตคือแนวถัดลงมาเลยเป็นแนวนี้ นี่ เป็นแนว PA เป็นโดจินะคะ หรือว่าเป็นแดงเกินกินก็ได้ แล้วก็ แต่จริงๆ เดี๋ยวขอ พอแนวเขากว้างอะ่ะจ๊อบชอบดูแนวซ้อน เพราะว่าส่วนใหญ่เขาชอบขึ้นไปเล่นแนวปลายไส้เนาะ เท่าที่สังเกตก็เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน หาแนวก่อน หาแนวรับ ไหนปัจจุบันอยู่นี่ แนวรับเรา อันนี้เราหาเจอนะ กำลังเล่นกันแนวนี้นะ มา จะหลุดแนวไหม เดี๋ยวถ้าหลุดเราค่อย ไปดูใหม่ ไกลด้วย จริงๆเขาหลุดลงมาแล้ว เขาก็กลับขึ้นไปแล้ว อ่ะ เราดึงลงมา PA ปัจจุบันเลยนะ คาลิเบต ปลายไส้ต่ำสุดนะคะ ทิ้งไส้ยาวด้วยนะ วันศุกร์สุดเหวี่ยง จะสุกหันษาหรือสุกสุดเหวี่ยง เดี๋ยวมาดูกันอีกที GU อุ๊ย EU มาแล้ว มาถึงแล้ว อือหือ อ๋อ หมดเวลาไปแล้ว แต่ EU อ่ะ จะมีอยู่อย่างหนึ่งคือมีความ เขาชอบข้ามแนว เขาชอบหลอกเรา อันนี้เขาสร้างฐานแล้วนะ สร้างฐานของแนวรับแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่แข็ง ถือว่ายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ เพราะเขาเพิ่งกลับไปได้แท่งเดียว เราต้องรอดูก่อนนะคะ แต่ว่าตีไว้ก่อน แต่เป็นรูปแบบ PA กลับตัวอยู่ กลับได้ไกลไหม เดี๋ยวดูอีกที มีความรีเจ็คตรงนี้นะ ปิดใต้เส้นกิจด้วย ไปต่อ รูปแบบเดียวกันกับ EU เลย GU ก็ตีเหมือนเดิม เราเล่นแนวนี้ แนวนี้มีเส้นกิจด้วยนะคะ การฝึกตีแนวทุกวันนะคะ เข้ามาเห็นมันจะทำให้เราแบบว่าเห็นโซนการเล่นชัดขึ้น และเห็นได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการตีแนวเล่น rejection ที่แนวรับแนวต้านก็สำคัญ ต้องตีแนว ขยันตีแนวหน่อยเนาะ มีเส้นกิจด้วย เราจะได้รู้ด้วยว่าแนวที่เราเลือกไว้อะแข็งแรงจริงไหม เราจะได้จำได้ ถ้าไม่แข็งแรงเราจะได้จำได้ว่า แนวนี้ไม่แข็งแรงนะ อะไรเงี้ย เป็นการฝึกฝนค่ะ ยิ่งทำทุกวันก็จะยิ่งดี อันนี้มาถึงละ UJ แต่มีความทิ้งไส้ยาวนะ น่ากลัวอยู่ โอ้ย น่ากลัวแต่ว่าหมดเวลาละ เดี๋ยวรอ มา EJ นะ อันไหนน่ากลัว EJ ก็ยัง วันนี้ตีหลายคู่เลยนะ อันนี้แข็งแรงนะ ทิ้งลงมาเป็นแนวนี้นะคะ ผลักกราฟลงมาได้เป็นแท่งแดงแข็งแรงใหญ่ต่อเนื่องนะคะ และยาวนาน รวบได้รวบ ถึงไหมเอ่ย ไม่ลงแล้วนะ ไม่ลงก็รอ แต่อันนี้ชิดแนวไปหน่อยนะ เดี๋ยวเพราะว่ายังไม่มีเวลาจะตี แนวนี้ก่อน แนวนี้มีปลายไส้โดจิอยู่โดจิเทานะคะ แต่ไม่งั้นเราจะเป็นแนวกว้างเนาะ เดี๋ยวเราตี ที่เนื้อก่อน ที่ทิ้งกราฟลงไปได้ ทิ้งกราฟลงไปเลย เราน่าจะใช้แนวนี้ยังไม่รวบดีกว่ามั้ง ค่อยมาดูอีกที อาจจะหลุดมานี่ได้นะคะ ทุกอย่างไม่มี 100% นะคะ แนวรับนะ แนวรับก็จะมีแรงซื้อเป็นโซนราคาของแรงซื้อที่เราตีไว้ทั้งโซนเนี่ยมีแรงซื้อ ไว้ ผลักกราฟทั้งนั้นเลย ข้างบนก็จะมี แรงขายไว้ ผลักลง มีเส้นกิจก็สีเหลืองนะคะ เหมือนเดิม อ้าว ครบทุกแนว เดี๋ยวเรามา ขยับ นิดนึงนะ นี่นะ แนวปลายไส้ที่เขามาทดสอบไว้นะคะ ว่า ยังไง นี่เป็นการรีเจ็คนะคะ ใช้แนวโดจินี้ปลายไส้ที่มาเล่นเนี่ย ปลายไส้แล้วก็มีแรงผลักกราฟลง ปลายไส้มาเล่นมีผลักกราฟลง มาถึงก็ผลักกราฟ อันนี้ก็ไปไม่ถึงปลายไส้นะ แต่ลงโดนผลักกราฟมาก่อน แต่ข้างล่างก็มีเส้นกิจดันแล้วก็เส้น SMA 5 ชี้ขึ้นอยู่นะคะ นี่เนี่ย อันนี้คือพอเข้าไปถึง แนวแล้วเขามี reject นะ จะ reject หลุดไหมเนี่ย แรงซื้อเข้าอีกแล้ว อันนี้ต้องลุ้นนะคะ ดูเหมือนจะหลุดนะ เดี๋ยว ปลายไส้เอาอยู่ไหม ลงมาก่อนนะคะ อันนี้ reject แล้วคือได้ ไม่ได้ที่ปลายไส้นะ คือลงมาติดใต้แนวปลายไส้ กราฟมีความแรงอยู่นะ ลงมาก่อนไหม ดูแล้วจะไม่ลงนะ ดูแล้วจะไม่รอด ลงเร็ว ลง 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 ปลายไส้พอดีเป๊ะนะคะ แต่เราได้ใต้แนวเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็ ถือว่า นิดเดียว แพ้ไปนะคะ อันนี้ก็คือเราเห็นเขามาเล่นไส้ แต่ว่าไส้เขามาเล่นอะหลายรอบละ 1 2 3 4 5 แล้วยังทิ้งปิดใต้แนวเยอะ แล้วคราวนี้เราก็รอให้ไปถึงที่ปลายไส้ แต่กดและติดได้ ใต้เส้นเนาะ ไม่ได้พอดีเส้น ก็เลยแพ้ไปนะคะ ไม้นี้ แรงซื้อเยอะ แสดงว่าวันนี้กับแนวไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยฟัง เราไปดูอันอื่นกันต่อ อันนี้เขามาทำใหม่เนาะ เราก็ ขยับตามเขานะ ขยับตามเขานิดนึง ตีกรอบเขาไว้ อันนี้มันเป็นรูปแบบไปต่อนะ ขอกดเลยนะ โอ้โห EU อือหือ ยุบลงมายังลงมาได้ใต้แนวนะ อันนี้เห็นแนวซ้อนตรงนี้นะคะ แต่ว่าตีเส้นไม่ทันนะ นี่ เห็นแนวซ้อนตรงนี้ตีเส้นไม่ทันก็เลยแบบว่ายังไม่แน่ใจเนาะ ก็ดูว่าแนวซ้อนของตรงนี้จะเอาอยู่ไหมนะคะ โอเคนะคะ ก็เสมอไม้หนึ่งแล้วก็ชนะไม้หนึ่งนะคะ ก็คือเขาหลุดเส้นกิจนะ เขามีการ reject อยู่แล้วเปิดมาพอดีเนาะ ตอนแรกยังไม่ได้อยู่หน้านี้ เราหมดไปดู ตรงอื่นมาแล้วพอเปิดมาเห็นพอดีว่าเขาขึ้นไป ตรงแนวเนี้ย ซึ่งเราตีแนวซ้อนเก่าไว้แหละ แต่เราเอามาเป็นเส้นกิจพอเราเห็นเส้นกิจตรงนี้ พอเขามาอีกทีเห็นเขาขึ้นไปแล้วยุบลงก็เลย กด พอกดลงก็ยุบลงมาติดตรงเส้นกิจหนึ่งเส้น แล้วก็เขามีแรงขึ้นไปอีกไง ก็กลัวว่าแบบจะไม่ได้จุดที่ดี พอเขาขึ้นไปอีก กดอีก ก็โดนดีดลงมาอีก ก็เลย ได้จุดสูงกว่าเดิมแค่นิดนึงจุดหรือ2จุดนี่แหละค่ะ แต่ก็เสมอ1แพ้1 เอ้ยชนะ1นะคะ ถือว่า วินวินค่ะ ก็ชนะไป AU ลงไป กี่แท่งเอง 3-4 แท่ง จะอยู่ไหมเนี่ย ไม่ reject นะโอ้ย reject แล้ว แต่ reject นะ อือหือ เขาขี้โกงปะเนี่ย ทำไมลงมาติดใต้เส้นกิจแบบนี้ เรากด บนเส้นกิจนะเมื่อกี้ แต่ กดติดกระชากลงมาอยู่ใต้เส้นกิจ ไป1 point นะ ดูว่า แรงซื้อ อย่าเข้านะ เส้น SMA 5 โค้งลงอยู่นะ โอเคค่ะ ไม้นี้ก็ชนะไปนะคะ อันนี้เรามาเห็นจังหวะที่เขากลับตัวไปขึ้นไปพอดีแล้วตอนแรก จะไม่กดแล้วแต่เห็นเขามี reject ลงมา พอเขา reject จ๊อบก็เลยกดบนเส้นกิจเห็นเขาอยู่ตรงเนี่ยยังไม่ถึงเส้นบนนะ แต่ถึงแค่ตรงเส้นกิจแถวๆเนี้ยก็เลยกดแต่กดมาติดข้างล่างเห็นไหมคะ กดติดข้างล่าง1 point แล้วเขาก็ขึ้นไปอีกก็โดนปลายไส้ของ แท่งนี้ โดจินี้ เอาอยู่ค่ะ รอบ2นี่เป็นการทดสอบรอบ2นะคะ ก็อยู่แล้วก็ทิ้งไส้ได้ยาวปิดใต้แนวได้ไกลด้วยนะคะ ก็ชนะไปค่ะไม้นี้ อันนี้เป็น ไซด์เวย์ออกข้างแล้วนะคะ มี reject เนาะรอให้ลงมาถึงปลายไส้นะ ไม่ขึ้นไม่ลงนะ โอ้ย อันนี้ยังไม่ถึงปลายไส้เลย รีบกดไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะคะว่า โอ้แรงซื้อเยอะอยู่นะ แต่ตรงนี้มี แนวซ้อนรอผลักกราฟลงอยู่นะ ต้องดูว่า แรงไหนเยอะกว่ากันเนาะ อันนี้เห็นเขามี reject หนึ่งรอบ พอเขามี reject หนึ่งรอบรอเขาลงมาอีกหนึ่งรอบ จริงๆตั้งใจปลายไส้นะ แต่ก็มือดีกดไปก่อน ก็กดแล้วก็ขึ้นไปนะคะ ตามที่เรา คาดไว้ ก็คือมาถึงแนวปลายไส้ของแท่งนี้ แล้วก็ เด้งกลับขึ้นไปเลย แล้วก็มีมาแต่ว่าเวลาเนี่ยเขาสามารถวิ่งได้ ถ้ากราฟไม่แรงอ่ะ ก็จะวิ่งได้เป็นหนึ่งแท่งณตรงนี้นะ ที่ตีไว้นะคะ แล้วเห็นไหมคะว่าแรงขายเยอะมาก แรงขายเข้าแล้วนะคะ นี่ เลยแล้ว สรุปนะคะวันนี้เล่นไปทั้งหมด 5 ไม้ ชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 นะคะ มีแท่งที่เราเบิ้ลไปเนาะ ก็เป็นไงคะวันนี้กราฟสิ้นเดือน เมื่อวานนี้ว่าสวิงแล้ววันนี้ ยิ่งกว่า โหดโหดมาก <laughs> ก็เป็นไงคะทุกคนดูกันแล้วเป็นไงบ้างเข้าใจกันไหมพอดูเดาออกกันไหมว่าต้อง เสียวๆอยู่เนาะก็ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๊อบด้วย แล้วก็ช่อง Trading Job ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่จ๊อบลงนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ